ครับก็สวัสดีครับ สำหรับท่านผู้ที่ติดตามนะครับช่องคำนวณหวยทีเดียวปังของผมนะครับ ก่อนอื่นก็ขออภัยนะครับในหลายวันที่ผ่านมาที่ ท่านที่ติดตามหวยฮานอยของผมอยู่นะครับ ก็ ติดภารกิจนะครับ เรื่องงานนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลา มาคำนวณให้นะครับผมก็เกือบอาทิตย์แล้วละที่ผม ไม่ได้ลงสูตรคำนวณในส่วนของฮานอยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เลย ช่วงนี้นะครับฮานอยสูตรเดิมที่เป็นสูตรวิ่งเนี่ยก็ ค่อนข้างจะหลุดหลายวันนะครับเท่าที่ผมลองคำนวณดูนะครับก็เลยยัง ไม่กล้าที่จะ เอามา ลงคลิปนะครับให้ท่านที่ติดตามเนี่ย เอาไปใช้งานนะครับ ก็เลยเดี๋ยวช่วงนี้ก็หาสูตรใหม่อยู่นะครับสูตรใหม่ที่ดีกว่านี้นะครับก็ในเบื้องต้นก็เลยลืมไปว่าวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่16ก็หวยออกเนาะ ก็เลย รวบรัดตัดตอนนะครับ เอาสูตรเด่นมาให้ก่อนในวันหวยออกวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยที่มาช้านะครับ แต่อย่างน้อยก็มานะอย่างน้อยก็มาดีกว่าไม่มานะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ สูตรคำนวณของวันที่16ที่จะถึงนี้นะครับคือวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของ หวยรัฐบาลเนาะ นะครับหลักๆผมก็จะใช้สูตรเหมือนเดิมนะครับสูตรของผมเนี่ยหากินได้ตลอดชีพนะครับตราบใดที่ วงการหวยในประเทศไทยยังมีอยู่เนาะ เดี๋ยวมาดูในสูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับก็จะเป็นสูตรที่ผมใช้อยู่ประจำนะ จะเป็นสูตรที่ใช้วันเดือนปีนะครับข้างขึ้นข้างแรม ปีนักษัตริย์นะครับแล้วก็เลขกำลังวันนะครับมาบวกกันนะครับ อย่าง วันพรุ่งนี้ที่จะถึงนะครับก็จะเอาปีพศเข้ามาก่อนก็คือ 2563 นะครับบวกกับวันที่16เดือนมีนาก็คือเดือน3นะครับเลขกำลังวัน วันอาทิตย์ เลข1วันจันทร์พรุ่งนี้นะครับเป็นวันที่ก็บวก2นะครับถ้าดูตามปฏิทินก็จะเป็น แรมนะครับถ้าจำผิดนะแรม8ค่ำเดือน4นะครับแล้วก็บวกปีนักษัตริย์ปีเริ่มต้นก็คือเลข1ของปีนี้นะครับนำเลขทั้งหมดมาบวกกันนะครับก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น2597นะครับ นำเลข2597นี้นะ มาแทน นะครับมันจะมีตัวแทนเลขนะครับนำ2เลขนี้มาแทน นะครับ ก็จะได้2นะครับตัวแทนของ2ก็คือ5ตัวแทนของ5ก็คือ2นะครับตัวแทน9คือ6แล้วก็ตัวแทน7 คือเลข1นะครับ จะเห็นว่ามันมี2เลขที่ซ้ำกันนะครับก็ตัด2เลขที่ซ้ำกันนี้ออกไป ก็จะเหลือเป็นเลขเด่นทั้งหมดอยู่6ตัวนะครับสำหรับสูตรที่1นะครับ มาดูในส่วนของสูตรที่2นะครับสูตรที่2เนี่ยนะครับผมก็จะใช้3ตัว ท้ายด้านบนนะครับกับ2ตัวล่างนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับก็จะใช้ การคำนวณตัวแรกนะครับก็จะใช้ในส่วนของ10บนนะครับบวกค่าคงที่คือ9นะครับในที่นี้ก็คืองวดที่แล้วเนี่ยออกมา9 3 8 10บนของ9ของงวดที่แล้วก็คือเลข3นะครับ3บวกค่าคงที่9ก็ได้เท่ากับ12นะครับนับเพิ่มแต้มเข้าไป2หลักนะครับก็จะเป็น2 3 4นี่คือ จากสูตรที่2การคำนวณที่1นะครับมาดูในส่วนของการคำนวณที่2นะครับการคำนวณที่2เนี่ยผมก็จะใช้เลขท้าย2ตัวล่างนะครับมาเป็นสูตรในการคำนวณนะครับก็จะนำเลข ท้าย2ตัวงวดที่แล้วนะครับก็คือ9 8นะครับนำมาบวกกันเลยครับ9บวก8แล้วก็บวกค่าคงที่7นะครับ ก็จะได้เลขออกมาเป็นเลข24นะครับใน24เนี่ยเราเอาเฉพาะตัวท้ายนะครับคือเลข4มาเป็นเลขในการคำนวณนะครับก็นับเพิ่มขึ้นไป1แต้มเหมือนเดิมนะครับ2หลักก็จะเป็น4 5 6นี่คือเลขเด่นนะครับ6ตัวในสูตรที่2เหมือนเดิมครับจะเห็นว่าเลขมันซ้ำกันนะครับเลข4ที่ซ้ำกันก็ตัดออกไปนะครับเพราะฉะนั้นในสูตรที่2ก็จะเหลืออยู่5ตัวนะครับ มาดูในสูตรที่3สูตรที่3เนี่ยผมจะเรียกว่าเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งวิ่งบนวิ่งล่างนะครับ สูตรเลขวิ่งเนี่ยผมก็จะใช้ เหมือนกันกับสูตรที่2ก็คือใช้ในส่วนของ3ตัว ท้ายด้านบนนะครับ กับ2ตัวล่างนะซึ่งในสูตรนี้นะครับก็จะใช้เลข ล่างบนนะครับล่างบนของงวดที่แล้วนะครับมาบวกกับ10ล่างนะครับ ของงวดที่แล้วแล้วก็หน่วยล่างของงวดที่แล้วนะครับในที่นี้งวดที่แล้วเนี่ยนะครับ หน่วยบนนะครับหน่วยบนนะครับก็จะเป็นเลข8นะครับ10ล่างเลข9แล้วก็หน่วยล่างเลข8นำมาบวกกันนะครับผลลัพธ์ได้เท่าไหร่นะครับเอาเฉพาะเลขท้ายนะครับเลขหน้าไม่ต้องนะครับผลลัพธ์ก็คือบวกมาแล้วได้25นะครับก็ใช้เฉพาะเลข5นะครับบวกค่าคงที่7ครับ ก็จะได้12นะครับตัดเฉพาะท้ายนะครับก็จะเลขเด่นในเป็นเลขวิ่งนี่คือ2นะครับแล้วก็5บวกค่าคงที่8นะครับแล้วก็13ก็จะได้เลข3นะครับ เป็นเลขวิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขวิ่ง บนล่างนะครับงวดวันที่16ที่ถึงนี้ก็คือเลข2เลข3ทีนี้ บางท่านสงสัยว่าวงกลมไว้ทำไมสีแดงนะครับ ที่วงไว้ก็คือใน3สูตรนี้นะครับมันจะมีเลขชนอยู่ นะครับเลขชนกันนะครับหรือเลขที่เหมือนกันนั่นเอง ผมก็จะเอาเลขที่ชนกันเนี่ยแหละนะครับมาเป็นเลขเด่นเพราะฉะนั้นใน3สูตรนี้ก็จะเห็นว่ามันมีเลข2นะครับเลข2นะครับ3สูตรนี้ตรงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเด่นสุดนะครับ เด่นสุดบนล่างก็คือ2เพราะฉะนั้นท่านวิ่งได้เลย2นะครับบนล่าง แล้วก็เด่นรองลงมาก็คือเลข3นะครับเพราะฉะนั้นเลขวิ่งบนล่างเนี่ยก็จะเป็นเลข2กับเลข3นะครับทีนี้เดี๋ยวผมมาจับนะครับมาจับคู่นะครับเป็น2ตัวบนล่างแล้วก็กลับนะครับก็หลักๆที่ผมจับมาให้นะ ก็จะมี เด่นสุดนะครับก็อย่างที่บอกก็คือเลขเด่นนะครับ3สูตรชนกันก็คือ2กับ3นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมี2 3นะครับ5 4 6 4 6 5 6 9แล้วก็7 4นะครับเป็นเลขเด่นใน งวดวันที่16ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ในวงกลมเหมือนเดิมครับก็คือในวงกลมก็คือให้ เน้นหนักนะครับเน้นหนักในเลขที่วงกลมมาไว้นะครับคือเลขที่คิดว่าน่าจะมานะครับบนล่าง นะครับสุดท้ายก็เป็นเลข3ตัวนะครับที่ผมจับมาให้นะครับ3ตัวก็จะมี เลข3 4 6นะครับ5 6 4 9 4 6 7 6 4แล้วก็7 5 4นะครับในวงกลมนะครับเหมือนเดิมนะครับที่ วงกลมเอาไว้ก็คือเน้นหนักนะครับซึ่งคิดว่าก็น่าจะมานะครับก็ ขอให้ท่านพิจารณาดูเอานะครับว่าเลขตัวไหนนะครับเป็นเลขที่อยู่ในดวงใจนะครับ ก็วันพรุ่งนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับถูกหวยทุกๆคนนะครับ ร่ำรวยกันทองทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ต้องขออภัยที่มาช้านิดนึงนะครับบางทีทำงาน เยอะไปก็ลืมนะครับลืมวันหวยออกก็เลยไม่ได้คำนวณให้ในล่วงหน้านะครับก็มาคิดได้เมื่อคืนนี้พอดีนะครับก็ว่าจะลงให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละ วันนี้ก็ติดภารกิจอีกนะครับล้างแอร์อยู่นะครับไม่ว่างเลยวันนี้ <laughs> ก็เลยเอาแล้วกันไหนๆก็ลงตอนเย็นดีกว่านะครับอย่างนั้นก็มีเวลาอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับการ หาซื้อลอตเตอรี่นะครับแล้วกับหรือ นะครับ ใช้เวลาคิดในการ จะเลือกเลขตัวไหนนะครับเป็นเลขเด่นนะก็อย่างน้อยก็เหลือวันพรุ่งนี้วันหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับอยากถูกหวยรวยสตังค์ยังไม่ซื้อ อยากมีชื่อนักประพันธ์ยังไม่เขียน อยากมีเงินเป็นล้านไม่พากเพียร จวบจนสิ้นผมหงอกเจ้าเหมือนเดิมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ